เนี่ยตามเนี้ยนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนสำเร็จเร็วกับช้าต่างกันโอ้เรื่องนี้สำคัญมาก คือคนสำเร็จเร็วเนี่ยคิดที่คิดที่จะเป็น ต้นไม้ใหญ่ <coughs> โอเคไหมครับคิดจะเป็นต้นไม้ใหญ่ พึ่งตัวเองให้ได้ วันนี้นะเราถามตัวเราเอง ถ้าเราตัดความช่วยเหลือจากครอบครัวเราออกไป นะครับ เราอยู่ได้เองหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราหรือแฟนเรา ถ้ามีนะถ้ามีนะถ้าไม่มีก็อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวคุณนะแต่อันนี้ ถ้าเรามีโอเคไหมเราลองคิดภาพเราตัดความช่วยเหลือออกไปนะครับ อืม เราอยู่ได้ด้วยตัวเองไหมนะครับหรือวันนี้ชีวิตเราที่เรารู้สึกว่าเราชิลๆสบายๆมันมีคนเหนื่อยเพื่อคุณอยู่หรือเปล่า โอเคไหมแล้วถ้ามีนะครับ เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยเพื่อคุณมากี่ปีแล้ว ถูกปะแล้วเขาต้องเหนื่อยอย่างนี้ไปกี่ปีแล้วมันควรจะเป็นเราไหมถูกปะ ถ้ามีคนที่เขาเหนื่อยเพื่อเราตอนนี้นะครับวันนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วแล้วคุณอายุเท่าไหร่ตอนนี้ ถูกปะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สำเร็จเร็วคือคนที่คิดจะเป็นคนคนนั้นอะ ในบ้านหนึ่งหลังมันต้องมีคน เหนื่อยเสมออยู่แล้วอะอยู่ที่ว่าจะให้เป็นคนแก่ที่บ้านอะหรือเป็นเราอะ ถูกไหม นะครับเนาะเนี่ยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ พึ่งตัวเอง นะครับมีพี่คนหนึ่งนะครับเขาก็มีลูกแล้วก็มีสามีใช่ไหมครับเขาอยู่ที่อเมริกาเนาะ เขาเนี่ยนะครับ <coughs> ก็มาเจอบัสลูใช่ไหมที่อเมริกาเนาะแล้วก็ สามีก็ไม่เห็นด้วยนะสามีเป็นตำรวจนะครับแล้วก็บอกให้เลิกนะครับ พี่เขาก็เลย พอเขาเข้าใจธุรกิจแล้วอ่ะเขาก็อยากสำเร็จพอเขารู้ว่าสำเร็จแล้วมันดีเนาะปะเขาไม่เลิกอยู่แล้วนะประเด็นคือ เขาก็คุยกับสามีตรงๆอ่ะเพราะสามียังไม่เข้าใจตอนนั้นนะแต่ตอนนี้สามีบวกมากโอเคไหมครับเขาคุยสามีว่าเออถามจริงนะ ถ้ายูตายก่อนอ่ะอ่ะสามีบอกว่าสามีบอกว่าเออยูไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวไอเลี้ยงยูเอง ยูอยู่บ้านเลี้ยงลูกพอแล้ว ถามจริงนะถ้ายูตายก่อนเนี่ยใครจะดูแลลูก ยูสัญญาได้ไหมว่ายูจะไม่ตายก่อนยูสัญญาได้ไหมยูจะ ไม่พิการไม่ป่วย แล้วใครจะถ้ายูเป็นอะไรไปขึ้นมาใครจะดูแลลูกของเราใครจะดูแลพ่อแม่เรา สามีตอบไม่ได้ครับ สามีเลยให้ทำ <laughs> ตอนนี้พี่คนนี้เป็น founder diamond แล้วอะ โอเคไหมผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องไปคุยกับแฟนคุณอย่างนี้นะ <laughs> โอเคปะ แต่ให้เข้าใจวิธีคิดอะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคือผมจะบอกเลยว่าวันนี้คือผมเชื่อใน การเป็นพ่อแม่ที่ทำงานอะ โอเคปะ การที่เราเป็นทั้งพ่อและแม่ที่ทำงาน เราจะสอนลูกเราได้เพราะเราจะเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูก อันนี้ขออนุญาตนะผมไม่เชื่อในระบบอ่ะพูดอย่างนี้เดียว อ่าผมผมเชื่อว่าการทำแบบนี้มันดีมันดีอ่ะมันมีข้อดีเพราะมันจะทำให้เราเวลาเราไปทำธุรกิจแล้วเราประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เนี่ยเราจะเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆพี่บุ้งก่อนนอนเนี่ยพี่บุ้ง upline ของเราเนาะเป็น เอฟ ซี เอ นะครับ ก่อนนอนเนี่ยเขาจะสอนลูกทุกคืน นะครับแล้ววันวันหนึ่งเขาก็สอนลูกลูกแปดขวบเองนะ เจ็ดแปดขวบเองอะนะครับคนเล็กนะลูกก็ถามว่าเออป๊าป๊าจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้อง work hard ใช่ไหม นะครับแล้วพี่บุ้งก็ ตอบนะพี่บุ้งตอบว่าไงรู้ป่ะ ถ้าคนทั่วไปก็บอกเออจะสำเร็จได้ต้องขยันนะครับ พี่บุ้งตอบตอบลูกไปว่าเนี่ยสำเร็จเนี่ยต้อง work hard แต่ถูกแล้วเพียงแต่ว่ามันต้อง work hard ให้ถูกเวลาแล้วก็ถูกที่ด้วย เพราะถ้า work hard ผิดเวลา หรือ work hard ผิดที่ก็ไม่รวย อันนี้ยกตัวอย่างขำๆ คือ wisdom แบบเนี้ย มันจะมีได้ก็ต่อเมื่อ มันต้องประสบอะไรมาด้วยตัวเองสักอย่างหนึ่งอ่ะเราว่าจริงปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานหรือเราหารายได้ด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ย สิ่งที่เราจะขาดไปเนี่ยคือ wisdom ตรงเนี้ยที่เราจะไปให้ลูก ถ้าลูกเห็นเรานั่งนั่งนอนนอนไม่ค่อยทำอะไร ขอตังค์อย่างเดียว เขาจะไม่ได้ความขยันจากเรา ต่อให้เราบอกเขาขยัน เขาจะไม่ได้ความขยันจากเราเขาอาจจะขยันนะแต่เขาไม่ได้ได้จากเรา เขาจะไม่ได้ความอดทน เขาจะไม่ได้ความ ยังไง การมีความคิดริเริ่ม การมีความคิดสร้างสรรค์นึกออกไหมเขาจะไม่ได้ความ เอ่อ fighting spirit นึกออกปะจากเราเขาเขาอาจจะได้จากที่อื่น แต่ข้อดีของการที่ เราเป็นพ่อแม่ที่หาเงินเองได้ สร้างตัวเองเป็นนะครับ ลูกจะได้ wisdom ตรงนี้จากเราด้วย โอเคไหมอันนี้เพิ่มเติมนอกจากเรื่องต้นไม้ใหญ่เนาะโอเคป่ะว่าเนี่ย นี่คือวิธีคิดที่ทำให้ คนแต่ละคนสำเร็จเร็วครับงั้นถ้าวันนี้เราเป็นไม่จะเป็นอยู่ในฐานะไหนก็ตามฐานะลูกหรือฐานะภรรยาหรือสามีนะ เชื่อผมคุณอยู่ในฐานะไหนก็ตาม คุณควรจะต้องสำเร็จด้วยตัวเอง ดีที่สุด ถ้าคุณเป็นภรรยา คุณควรจะเป็นภรรยาที่สำเร็จในชีวิตด้วยตัวเอง โอเคป่ะสำเร็จด้วยตัวเอง แล้วคุณจะไม่ต้องพึ่งใครเลย รักกันนิรันดร์เนี่ยไม่รู้นิรันดร์กี่ปีนะ รู้ได้ไงเขาจะรักเราตลอดไป จริงป่ะ อีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย สมมติเราไม่สวยเหมือนเดิม <laughs> หรือไม่หล่อเหมือนเดิม รู้ไงเขาจะรักเราเหมือนเดิม อ่ะไม่แน่ไง ถูกป่ะ คนเราอ่ะมันไม่จากเป็นก็จากตายนะ ถูกไหม สุดท้ายต้องจากกันอยู่ดีนะ แล้ววันนี้ถ้าเกิดจากกันแล้วเนี่ย เราดูแลตัวเองได้หรือยัง โอเคไหมอ่านี่คือหลักคิดที่ทำให้คนสำเร็จเร็วโอ้ได้แค่ข้อนี้ก็คุ้มละนะครับ